บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมัทธิว บทที่สิบสี่ ข้อที่ยี่สิบสองถึงข้อที่สามสิบสาม ทันทีหลังจากนั้น พระเยซูเจ้า ทรงสั่งให้บรรดาศิษย์ลงเรือข้ามทะเลสาบล่วงหน้าพระองค์ไป ในขณะที่พระองค์ทรงจัดให้ประชาชนกลับ เมื่อทรงลาประชาชนแล้ว พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนภูเขา เพื่อทรงอธิษฐานภาวนาตามลำพัง ครั้นเวลาค่ำ พระองค์ทรงอยู่ที่นั่นเพียงพระองค์เดียว ส่วนเรืออยู่ห่างจากฝั่งหลายร้อยเมตร กำลังแล่นโต้คลื่นอย่างหนักเพราะทวนลม เมื่อถึงยามที่สี่ พระองค์ทรงดำเนินบนทะเลไปหาบรรดาศิษย์ เมื่อบรรดาศิษย์เห็นพระองค์ทรงดำเนินอยู่บนทะเลดังนั้นต่างตกใจมาก กล่าวว่าผีมา และส่งเสียงอื้ออึงด้วยความกลัว ทันใดนั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่า ทำใจให้ดี เราเองอย่ากลัวเลย เปโตรทูลตอบว่า พระเจ้าข้า ถ้าเป็นพระองค์ ก็จงสั่งให้ข้าพเจ้า เดินบนน้ำไปหาพระองค์เถิด พระองค์ตรัสว่า มาเถิด เปโตรจึงลงจากเรือ เดินบนน้ำ ไปหาพระเยซูเจ้า แต่เมื่อเห็นว่าลมแรง เขาก็กลัวและเริ่มจมลงแล้วร้องว่า พระเจ้าข้า ช่วยข้าพเจ้าด้วย ทันใดนั้นพระเยซูเจ้าทรงยื่นพระหัตถ์จับเขา ตรัสว่า ท่านช่างมีความเชื่อน้อยจริง สงสัยทำไมเล่า เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นมาประทับในเรือ พร้อมกับเปโตรแล้ว ลมก็สงบ คนที่อยู่ในเรือจึงเข้ามากราบนมัสการพระองค์ ทูลว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง